สวัสดีครับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับผม เสร็จจากงานหลักมุ่งสู่งานครัวครับ มาทำกับข้าวเย็นกินกันครับผม วันนี้ มี ปลาทูครับ เป็นปลาทูสดนะครับเนี่ย ซื้อมา3ตัว จะมาต้มปลาทูครับต้มยำปลาทู ก็เครื่องต้มก็มี ใบมะกรูด ข่าตะไคร้ หอมหัวแดง มะเขือเทศแล้วก็มะขามเปียกครับ อันนี้พริกขั่วนะครับผม นี่เราทำการ ตั้งน้ำรอแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมเครื่องกันครับผม นี่ หั่นข่าไว้ครับ หั่นหมดเลยครับ ใส่เลย ตะไคร้ครับทุบ ใส่เลย ใส่ทั้งสองต้นครับ มะขามเปียก นี่ครับใส่เลย หอมแดงทุบ กระเทียมนิดหน่อยครับ ผักข้าวครับ มะเขือเทศ ใส่ไปเลยครับ เป็นใบมะกรูดครับ ใส่เลย เดือดพัดๆเลยครับผม นี่ก็จะใส่เกลือลงไปนะครับ ใส่เกลือนิดหน่อย รสดีนิดหน่อย รอให้น้ำเดือดกันครับ พอน้ำเดือดได้ที่แล้วนะครับ เราก็จะเอาปลาทูใส่ลงไปครับ ไม่ต้องคนนะครับ แล้วเราก็ จะเตรียม ผักชีใบเลื่อยนะครับ นี่ครับ นี่เราทำการล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ลืมอีกอย่างหนึ่งครับผม ชูรสครับผม หรือว่าผงนัว ใส่ลงไปเลยครับ ตามด้วยน้ำปลา ใส่น้อยๆนะครับ เพราะเราใส่เกลือลงไปแล้วครับ ตามถนัดเลยครับ เดี๋ยวรอให้ปลาสุกได้ที่แล้วเราจะเอาหอมผักชีใส่นะครับ ปลาสุกแล้วนะครับ แล้วก็เอามะนาวใส่ไป นิดเดียวพอครับ ตามด้วยหอมผักชี ผักชีไปเรื่อยครับพูดผิดครับ ตามสไตล์เลยนะครับ ง่ายๆครับ นี่คือพระเอกนะครับผมพริกขั่วครับ ใส่ไปเลยครับ เป็นไงครับสีสันน่ากินไหมครับเพื่อนๆง่ายๆครับสไตล์ผมเองนะครับผม สุกแล้วพร้อมเสิร์ฟครับผม นี่ครับ น่ากินไหมครับเพื่อนๆง่ายๆครับสไตล์ผมเองนะครับผม ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามเพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการทำคลิปต่อไปครับ เดี๋ยววันข้างหน้าผมจะหาอะไรแปลกๆมา ทำให้ดูอีกนะครับกับช่องเรื่อยเปื่อย Channel ครับผมขอบคุณครับ